ครับแต่จุดที่น่าน่าสนใจก็คุณน้าใจครับผมเห็นบีบำรุงราษฎร์ใช่ไหมฮะดูพระพระรามนายเนี่ย
อ่า ครับ เออ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยเติบโตนะ
ใช่ใช่
อย่างพระรามนายเนี่ยพระรามนายบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
แล้วก็บำรุงราษฎร์ก็ถือว่าเติบโตนะแต่กำไรไม่ค่อยขยับเอ๊ะมันติดตรงไหนยังไงหรือเปล่ากับกลุ่มกลุ่มของเอ่อโรงพยาบาลในช่วงนี้ฮะ
ครับ ครับ อืมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวคงต้องมาดูอีกทีหนึ่งแต่ต้องยอมรับนะครับว่ากลุ่มโรงพยาบาลเองเนี่ยมันก็มีมันก็มีปัจจัยแบบเข้ามากระทบเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่าง
อืมนะฮะเดี๋ยวต้อง ใช่ ครับ อือฮึ
copay เขาบอก copay มันก็คือประเด็นหนึ่ง
อ่า
นะครับเดี๋ยวเขาคงจะต้องมาดูว่าไอ้เรื่อง
ครับ
copay เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
อือฮึ
มันมันมีนัยยะยังไงบ้าง
อ่า
นะครับแต่แต่ถ้าเกิดว่าต่างชาติเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาสนใจเรื่อง
ครับ
copay อยู่แล้วนี่
ใช่ๆอืมผมว่าในบ้านเรานี่แหละคือต่างชาติโต
ใช่ไหม เออ เออเออเออ
แต่ในบ้านเราเนี่ยไม่โตหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องดูนะครับใช่ใช่ใช่ครับ
เออเพราะว่าต้องไปดูเพราะว่า บางบริษัทเนี่ยมันต้องไปดูว่าเอ๊ะโอเคล่ะรายได้จาก อ่าผู้ป่วยต่างชาติ
ครับ
อ่ารายได้จากอ่าผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในใช่ป่ะฮะแล้วมันจะมีเรื่องรายได้จากกลุ่มพวกประกัน
ครับ เออใช่ใช่ใช่
ถ้ากลุ่มนี้ลดลงนะแสดงว่าโคเพ
ครับ อืม
มีประเด็นถูกป่ะฮะ
แต่จริงๆ copay มันก็มันก็
อืม
ถ้าถ้ามันไม่ได้คือคือมันก็มีเงื่อนไขของมันอยู่นะในการใช้ copay เนี่ย
ครับ เออเออเออ ใช่
เรื่องราคายาก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย
อือฮะ ครับ
มันจะมีผลกระทบอย่างมีนัยยะกับทางด้าน
อ๋อ
กลุ่มโรงพยาบาลมากน้อยแค่ไหนด้วยหรือเปล่าอ่า
อ๋อ อ๋อก็คือว่าคือผู้ป่วยสามารถเลือกขอซื้อยาจากนอกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้หลักส่วนหนึ่งนะ
ใช่ อืม
ก็จากการขายยาก็อาจจะลดลงหรือเปล่าเอออันนี้น่าดู
อืม แต่แต่ผมว่าจริงๆเรื่องของยาเนี่ยหากใครเข้าออกโรงพยาบาลเอกชนบ่อยๆเนี่ยก็จะทราบดีว่าคือถ้าเกิดว่ากลุ่มผู้ป่วยที่ต้องมีการใช้ยาประจำเนี่ย
อือฮึ ครับ อือฮึ
โดยส่วนใหญ่คุณหมอเนี่ยก็ไม่ได้สั่งลงสั่งยาจากโรงพยาบาลให้นะ
อืม
เขาจะเขียนใบสั่งยาแล้วก็ให้คุณไปซื้อจากข้างนอก
อ่าส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแหละ
อ่า ยกเว้นแต่ว่ายกเว้นแต่ว่าผู้ป่วยบางคนก็บอกขี้เกียจ
ครับ เอออยากจะให้หมอจบที่หมอนี่แหละ
เออ จบที่หมอเนี่ยแหละบางคนเขาอาจจะมองว่าเขามีประกันที่ครอบคลุมแต่บางคนประกันเขาไม่ได้ครอบคลุมหมอเขาก็จะดูให้
อ่า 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 อ่าอ่า อ่าฮะ
นะครับผมว่าเอ้ยคุณสะดวกไปสั่งยาข้างนอกไหมเอ
อ่าอ่าอ่า อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลับมาอยู่ที่ว่าถ้าโคเพเอ๊ะฉันต้องจ่ายเอง
อ อืมอืม
ฉันซื้อข้างนอกดีกว่าไหมเออก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันไปดู
อืมอืมอืม
PR9 สักนิดหนึ่งฮะหรือว่าโรงพยาบาลพระรามเก้าจำกัดมหาชนนะครับงบออกมาแล้วนะครับถ้าดูในแง่ของตัวเลขเทียบเป็น year on year ก็โตไม่เยอะนะเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
กว่าๆแต่ถ้าเป็นอ่า Y เออ Q on Q นะครับหรือว่าเทียบไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยก็ถือว่าเติบโต
อืม
สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันแต่ที่แน่ๆนะครับมีปันผลด้วยนะฮะรายละเอียดเป็นไงบ้างครับคุณอาชัย
อ่าใช่ครับ ก็จากการเปิดเผยของคุณ ขมาพรนะครับธรรมพิพิธรองกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและการเงินของโรงพยาบาลพระรามเก้านะครับหรือ PR9 นั่นเองนะครับบอกว่าผลการดำเนินงานงวดไตรมาสสามปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกำไรสุทธิ สองร้อยยี่สิบสามจุดสาม ล้านบาทก็ปรับเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนนะครับแล้วก็มีรายได้รวม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่จุดสี่ ล้านบาทเพิ่มขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ หลักๆเนี่ยมาจากรายได้กิจการของโรงพยาบาลที่มีการปรับเพิ่มขึ้นมา สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับมาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้ หกสิบสามจุดแปด ล้านบาทนะครับ อันเนี้ยเขาก็บอกว่าเป็นผลมาจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ป่วย
ครับ
และการรักษาโรคที่มีความซับซ้อนมากขึ้น
อืม
นะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยต่างชาติที่เติบโตอย่างมีนัยสำคัญถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากว่ามีแรงขับเคลื่อนจากกลุ่มผู้ป่วยไฟอินในประเทศตะวันออกกลางนะครับ
ครับ
แล้วก็จากรายได้แล้วก็กำไรในไตรมาสสามนะครับของปีนี้ที่เติบโตขึ้นส่งผลให้ผลการดำเนินงานในงวด เก้า เดือนแรกของปีนี้นะครับทำกำไรสุทธิได้ หกร้อยห้าจุดแปด ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นมา สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ เก้า เดือนแรกของปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มีรายได้รวม สามพันเก้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาทเพิ่มขึ้นมา สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บอกว่าหากพิจารณาตามสัญชาติเนี่ยพบว่ารายได้จากกลุ่มผู้ป่วยต่างชาติมีการเติบโตอย่างโดดเด่นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ซึ่งก็สอดคล้องกับกลยุทธ์การขยายฐานลูกค้าต่างชาติของบริษัท ส่งผลให้สัดส่วนรายได้ตามสัญชาติเปลี่ยนแปลงไป โดยสัดส่วนรายได้จากผู้ป่วยต่างชาติเพิ่มขึ้นจากระดับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผู้ป่วยชาวไทยก็คิดเป็นสัดส่วนประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากกิจการโรงพยาบาลทั้งหมดนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันอ่านะครับเขาก็บอกว่าในที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทหรือบอร์ดนะครับเมื่อวันที่
ฮะ ครับ
เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยมีมติอนุมัติการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลนะครับอันเนี้ยสำหรับงวด
ครับ
หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับให้กับผู้ถือหุ้นในอัตราหุ้นละ
อืม
ศูนย์จุดสองศูนย์ บาทนะครับแล้วก็กำหนดขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็กำหนดรายชื่อผู้มีสิทธิ์ได้รับปันผลนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็จ่ายเงินปันผลในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
อืมนะครับงบใช้ได้ถือว่าดีเลยนะครับมีปันผลด้วย
ดีดี ดีทุกอย่างเลยนะครับ
โอ้แต่ว่า ดูสถิติของราคาหุ้นไม่ค่อยสู้ดีครับคุณณชัยฮะ
คือราคาหุ้นที่ผ่านมาเนี่ยลงลงมาต่อเนื่องเห็นไหมครับ
โอ้โห ใช่โอ้โหเนี่ยถ้าดูผมเอาสักรอบรอบสามเดือนนี่นะ
ครับ
ลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อืม
หนึ่งเดือนลงไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในรอบสัปดาห์นี้ก็ยังติดลบอยู่นะประมาณสัก
ใช่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
เออเนี่ยฮะ
คือคืออาจจะเป็นเพราะว่า ลงมาตามอุตสาหกรรมไง
อ่าครับ
นะครับลงมาตามอุตสาหกรรมภาพรวมนะครับแต่แต่ดูแต่ผมว่าคือเขาเขาก็มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวของเขาอยู่นะ
อืม ครับ
PR9 นะครับซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลที่ผมเข้าออกประจำอยู่แล้วอะนะครับผม
อืมอืม ใช่ ครับ
นะครับไปไปไปทีก็ก็จะเจอแบบผู้ป่วยชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะ
ครับ เออนะ
เยอะพอสมควร
ครับแต่จุดที่น่าน่าสนใจก็คุณณชัยครับผมเห็นบีบำรุงราษฎร์ใช่ไหมฮะดูพระพระรามนายเนี่ย
อ่า ครับ เออ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผู้ป่วยต่างชาติได้เติบโตนะ
ใช่ใช่
อย่างพระรามนายเนี่ยพระรามนายบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บำรุงราษฎร์ก็ถือว่าเติบโตนะแต่กำไรไม่ค่อยขยับเอ๊ะมันติดตรงไหนยังไงหรือเปล่ากับกลุ่มกลุ่มของเอ่อโรงพยาบาลในช่วงนี้ฮะ
ครับ ครับ อืมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวคงต้องมาดูทีนึงแต่ต้องยอมรับนะครับว่ากลุ่มโรงพยาบาลเองเนี่ยมันก็มี
อืมนะฮะเดี๋ยวต้อง ใช่ ครับ
มันก็มีปัจจัยแบบเข้ามากระทบเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่าง
อือฮึ
copay เขาบอก copay มันก็คือประเด็นหนึ่ง
อา
นะครับเดี๋ยวเขาคงจะต้องมาดูว่าไอ้เรื่อง
ครับ
copay น่ะจริงๆแล้วเนี่ย
อือฮึ
มันมันมีนัยยะยังไงบ้าง
อา
นะครับแต่แต่ถ้าเกิดว่าต่างชาติเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาสนใจเรื่อง
ครับ
copay อยู่แล้วนี่
ใช่ๆอืมผมว่าในบ้านเรานี่แหละคือต่างชาติโต
ใช่ไหม เออ เออเออเออ
แต่ในบ้านเราเนี่ยไม่โตหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องดูนะครับใช่ใช่ใช่
เออเพราะว่าต้องไปดูเพราะว่า
ครับ
บางบริษัทเนี่ยมันต้องไปดูว่าเอ๊ะโอเคล่ะรายได้จาก อ่าผู้ป่วยต่างชาติ
ครับ
อ่ารายได้จากอ่าผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในใช่เปล่าครับแล้วมันจะมีเรื่องรายได้จากกลุ่มพวกประกัน
ครับ เออใช่ใช่ใช่
ถ้ากลุ่มนี้ลดลงนะแสดงว่า
ครับ
Co-pay
อืม
มีประเด็นถูกเปล่าครับ
แต่จริงๆ copay มันก็มันก็
อืม
ถ้าถ้ามันไม่ได้คือคือมันก็มีเงื่อนไขของมันอยู่นะในการใช้ copay เนี่ยเรื่องราคายาก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ เออๆๆ ใช่ อะฮะ ครับ
มันจะมีผลกระทบอย่างมีนัยยะกับทางด้าน
อ๋อ
กลุ่มโรงพยาบาลมากน้อยแค่ไหนด้วยหรือเปล่าอ่า
อ๋อ อ๋อก็คือว่าคือผู้ป่วยสามารถเลือกขอซื้อยาจากข้างนอกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้หลักส่วนหนึ่งนะ
ใช่ อืม
ก็จากการขายยาก็อาจจะลดลงหรือเปล่าเอออันนี้น่าดู
อืม แต่แต่ผมว่าจริงๆเรื่องของยาเนี่ยหากใครเข้าออกโรงพยาบาลเอกชนบ่อยๆเนี่ยก็จะทราบดีว่าคือถ้าเกิดว่ากลุ่มผู้ป่วยที่ต้องมีการใช้ยาประจำเนี่ย
อือฮึ ครับ อือฮึ
โดยส่วนใหญ่คุณหมอเนี่ยก็ไม่ได้สั่งลงสั่งยาจากโรงพยาบาลให้นะเขาจะเขียนใบสั่งยาแล้วก็ให้คุณไปซื้อจากข้างนอก
อืม อาส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแหละ
อ่า ยกเว้นแต่ว่ายกเว้นแต่ว่าผู้ป่วยบางคนก็บอกขี้เกียจ
ครับ เอออยากจะให้หมอจบที่หมอนี่แหละ
เออ จบที่หมอเนี่ยแหละบางคนเขาอาจจะมองว่าเขามีประกันที่ครอบคลุมแต่บางคนประกันเขาไม่ได้ครอบคลุมหมอเขาก็จะดูให้
อา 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 อาๆอะฮะ
นะครับผมว่าเอ้ยคุณสะดวกไปสั่งยาข้างนอกไหมเอ
อาๆ อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลับมาอยู่ที่ว่าถ้า
อ
co-pay เอ๊ะฉันต้องจ่ายเอง
อืมอืม
ฉันซื้อข้างนอกดีกว่าไหมเออก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันอันนี้เดี๋ยวว่ากันไปทีเพราะว่าผมก็เจอเหมือนกันนะครับผมผมไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอบางทีให้แค่เม็ดเดียวนะ
อืมอืมอืม อืมอืม ครับ อ่าอ่า
ให้รู้ตัวอย่างว่ายาอะไร
ใช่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 เขาสั่งให้เม็ดเดียว
แล้วจากนั้นก็ ก็แนะนำว่าไปซื้อที่ร้าน
แล้วแล้วก็เป็นแล้วก็เป็นซองเป็นซองให้เราถ้าถ้ายาตัวไหนที่จะต้อง
อา ครับ
ที่จะต้องซื้อตามใบคำสั่งแพทย์เขาก็จะมีใบคำสั่งแพทย์แนบไปด้วย
อืม อา
อ่านะครับอืม
อานะฮะอันนี้ก็เป็นในแง่ของธุรกิจโรงพยาบาลอันนี้ก็ออกมาแล้วนะเอ่อ
ครับ
บี เอช เนาะแล้วก็ล่าสุดก็
อืม
PR9 เดี๋ยวเราดูว่า
ครับ
บี ดี เอ็ม เอส อะพี่ใหญ่อีกนะอีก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 บริษัทหนึ่งในกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ในส่วนของเอ่อตัวของเอ่อ
ครับ
PR9 นะครับ